กลับด้าน วันนี้มันมีแดดไง เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งเด้อ เดี๋ยวไอจะพาย่างไปเบิ่ง คุณพี่สายพินคนสวย คุณพี่ยุพิน ไม่ใช่สายพิน สวัสดีค่ะ พระอาทิตย์เพิ่งจะขึ้น พาไปเบิ่ง พาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งผู้บ่าว ผู้บ่าวเกี่ยวหญ้า เกี่ยวเสร็จแล้ว เหลือแต่ปีนหน่อย <laughs> พี่ยุพินเพิ่นเป็นคนในเมืองเนาะ ไม่ได้อยู่บ้านนอกเหมือนยายไพเนาะ ยายไพอยู่บ้านนอกไหม เนี่ยเขาปีน เนี่ยเขาเกี่ยวแล้วเขาก็จะปีนไหม กลับหญ้าไหม เนี่ย ปั่น ปั่น ปั่นไว้เป็นคูอย่างนี้ แล้วเขาก็กลับด้าน แล้วก็ม้วน ม้วน ม้วน ม้วนกองไหม หญ้าอ่อนๆ เลย ใครสนใจทักหลังบ้าน ตอนนี้เรามีวัตถุดิบเยอะมากเลย วัตถุดิบเราเยอะ พาไปจอบเบิ่งผู้บ่าว <laughs> สนใจไหมคะอ่อน อันนี้คือเกี่ยวรอบแรกนะ รอบแรกของปีนี้ ปีนี้อาจจะได้เกี่ยวบ่กี่รอบหรอก เพราะว่ามันหนาว เหลือแต่หิมะจะมาแล้วเนี่ย มันหนาวทั้งปีเลย ชอบหญ้าเขียวๆ ต้นไม้เยอะๆ นี่แหละ หม่องนี้เลย หม่องนี้เลย จะบอกให้เลย เนี่ยนะ ดูวิธีการปีนหญ้า ซูมให้ดูใกล้ๆ นี่วิธีการปีน ย้ายรัฐไปอยู่ใน <laughs> ไปนำ <laughs> ให้ไปด้วย ไปหม่องเห็ดได้หลายแหม เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ มันจะเป็นยังไง เนี่ยแหละแถวตอนหิมะตกหลายๆ กันมาเล่นแถวนี้แหละ <laughs> สถานที่เดียวกัน บริเวณเดียวกัน ไผเนาะค่ะ อ่านภาษาอังกฤษบ่ออก รายงานตัวหน่อยค่ะ คุณคนสวย คุณคนสวยชื่ออะไรคะ มาจากรัฐไหน <laughs> พี่ยุพินแล้วอยากฮู้ สิย้ายไปอยู่ในป่า สิย้ายไปอยู่ใกล้ๆ ป่าเห็ด อีหลีเนาะ ไปเฮ็ดคอนเทนต์โดยตรงเลยอะ <laughs> ไปเฮ็ดคอนเทนต์เห็ด เอาบางคนนะ บางคนเพิ่นปลูกเห็ดเด้นะ เพิ่นปลูกเฮ็ดคอนเทนต์น่ะ เอาจริงๆ นะเนี่ย น้องไพรว่ายังไงคะ คุณน้องหยุดแล้วนะ คุณน้องหยุดแล้วนะคะ วันนี้วันแรก ฤกษ์งามยามดีด้วย มีแดดออก ขอบอก <laughs> อาทิตย์แรก วันแรก แล้วก็อาทิตย์แรก มีแดดออกด้วย วีค 27 เนาะ วีค 27 เด้เนี่ย แม่นบ่ คุณยุพีสวัสดีค่ะ ชื่อลักกี้ค่ะ <laughs> สุดหล่อ ต้องบอกสุดหล่อเลยใช่ไหม ลักกี้สุดหล่อ มีแม่สุดสวย โอ้ย โอ้ยเนาะเงือด แม่ของลักกี้ค่ะ พี่ยุพินไปเยี่ยมเนวาดาได้เลยค่ะเด้อ เนวาดาค่ะ มาจากอเมริกา <laughs> ไปเที่ยวได้ค่ะ ไปเที่ยวได้ มีวัดไทยให้ดูด้วย มีอะไรหลาย ๆ อย่างให้ดูด้วยที่เนวาดาออนทัวร์ฟังแต่ชื่อลาวเนี่ยเนาะเนวาดาออนทัวร์ แม่ข่อยขึ้นย่างมาไกลแท้ล่ะ 2 ทุ่มแล้วเด้เนี่ย เน็ตอยู่ไหมเน็ต <laughs> ไม่ไปแล้ววะ เน็ตยังอยู่ไหม อยากจะบอกว่าที่นี่คือเมืองนอก <laughs> ที่นี่คือเมืองนอกนะ <laughs> นี่แหละเมืองนอกแหละ เมืองนอกก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละ เมืองนอกก็มีในเมือง มีในเมือง มีในบ้านนอกชนบทคือกันเลย ไม่ต่างกันเลย พามาดูจานบินอวกาศกำลังจะล่อนลง หนูน้องหยาค่ะ พี่ยุพินขาหนูชื่อน้องหยานะคะ อยู่ประเทศไหนไม่รู้